คลิปนี้เราจะมา Unbox EPSON นะครับ ซึ่งเป็น EPSON รุ่น EcoTank L3210 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ EPSON นะครับ รุ่นนี้จะไม่มี Wi-Fi นะทุกคน แล้วก็ใช้หมึกรุ่นเดียวกันกับรุ่นก่อนหน้านี้คือ L3110 L3115 นะครับ ก็ตัวนี้เขาการันตีมาสีดำเฉลี่ยอยู่ที่ 4,500 แผ่น แล้วก็สีนี้ปริ้นได้มากถึง 7,500 แผ่นเลยนะครับทุกคน ก็เป็นรุ่นที่ทำดีไซน์ออกมาผมว่าสวยดีนะ สวยดี เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ อุ้ย นี่ รองรับหมึกจุลใบนะครับ สุดยอด รุ่นนี้ความสามารถของเขาก็คือ Print Scan Copy นะครับ ก็เหมือนกับ Printer All in One ทั่วไปนะครับผม ก็ขนาดของเขาก็กระทัดรัดดีนะครับ เรามา unbox ออกมาเลยนะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง ในกล่องนี้จะมีแผ่น driver มานะครับ แถมมาแล้วก็คู่มือนะครับ ซึ่งเราก็อ่านนะครับ เท่าที่ใช้งาน แต่ว่าอ่านทั้งหมดก็ดีนะครับ เพราะว่าคู่มือเนี่ยบางทีมันมีไฟพวก error กระพริบอะไรขึ้นมา วิธีการเติมหมึก การเคลื่อนย้ายปรินเตอร์ การดูแลรักษาเขาก็จะมีคู่มือในนี้นะที่เขาให้มาเราสามารถบิดถุงเข้าหากันแบบนี้นะครับ ที่เขาให้มาจากโรงงานนะยกถุงเนี่ยขึ้นเลยนะครับ ดูนะปื๊ดนี่นะครับ ในกล่องก็จะมีสายไฟนะครับ สายไฟสาย USB ของแท้ต้องเป็นสีขาวหัวสีดำนะครับ แล้วก็มีน้ำหมึก EPSON แท้จากโรงงานเบอร์ 003 นะครับ 4 สีเดี๋ยวเรามาเติมหมึกกันก่อนนะเทปกาวกระดาษสีออกให้หมดนะครับนี่แกะให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราเปิดฝาปิดตลับหมึกออกมานะครับผม แล้วก็ทำการดึงตัวฝาปิดสีฟ้านี่ออกนะครับ นี่ครับ ของ EPSON เนี่ยถ้าสีไหนไม่ตรงเขาจะเติมไม่ได้นะครับ เพราะแต่ละสีจะมีเขี้ยวสีที่ไม่ตรงกันตรงนี้นะครับสำหรับปลายขวดนะครับเขาจะมีเขี้ยวเดือยล็อกตรงนี้ทั้งสองข้างเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ละสีนะครับ เพราะอย่างนั้นเนี่ยเราจะไปกดลงตรงนี้กดยังไงก็ไม่ลงเนี่ยอย่างผมจะกดเห็นไหมไม่ลงนะทุกคนมันไม่ลงนะแต่ละสีนะไม่ลงแต่ถ้าเป็นสีดำนะเห็นไหมลงไปง่ายๆเลยนะครับ แล้วเราก็มาดูน้ำหมึกที่จะไหลลงไป เราจะได้ยินเสียงกุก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 นะครับน้ำหมึกระดับน้ำหมึกก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมทุกคนสีดำเห็นไหมมันจะไหลลงเองนะครับ แล้วเราก็คอยสังเกตให้มันถึงขีดบนนี้นะครับ แล้วก็ดึงขวดขึ้นนะครับ โอเค พอถึงขีดบนนะครับทุกคนดึงขวดขึ้นครับ ในขวดมันจะเหลือนิดนึงนะ ต่อไปสีเหลือง สีเหลือง โอเคทุกคนหลังจากที่เราเติมน้ำหมึกครบ 4 สีแล้วให้เราทำการปิดนะครับ ปิดฝานะครับ สีฟ้านี้ลงไปก่อนนะครับ นี่จะดังแก๊กนะครับ ปิดให้สนิทนะทุกตัวเลย เสร็จแล้วปิดฝากลับขึ้นไปนะครับ มาดูด้านหลังของเครื่องนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นพอร์ต USB นะสำหรับเสียบ USB ตรงนี้สำหรับเสียบสายไฟนะครับ เราเสียบสายไฟเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับผม กดปุ่ม power หนึ่งครั้งครับ นี่ไฟสีเขียวจะติดนะครับ ทุกคน ไฟสีเขียวจะติด รอให้ไฟหยุดกระพริบนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งโอเค จะขึ้นรูปน้ำหมึกนะครับ ตรงนี้ ไฟน้ำหมึกตรงนี้เขาให้เราเช็คว่าน้ำหมึกที่เราเติมไปเนี่ยในแท้งเนี่ยมีระดับน้ำหมึกเพียงพอที่จะทำการปั๊มน้ำหมึกหรือไม่นะครับ ซึ่งเราได้เติมเต็มแล้วทุกคน ก็ให้กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้ 5 วินาที ปุ่มเดียวนะครับ กด 1 2 3 4 5 ปล่อยมือครับ ไฟรูปน้ำหมึกก็จะกระพริบนะครับ กระพริบเป็นจังหวะสลับกับตำแหน่ง power นะครับ ก็ตรงนี้ให้เรารอนะครับผมทุกคน ในคู่มือเขาบอกว่ารอ 11 นาทีนะครับ เสียงเครื่องชาร์จน้ำหมึกเข้าไป เราก็มาดูนะ น้ำหมึกลดลงไปเยอะหรือเปล่า ดอกแรกเป็นยังไง โอ้โห เนี่ยทุกคน ลดลงไปเยอะเลยนะ นี่เราเติมกันเต็มๆตะกี้ใช่ไหม เห็นไหมครับ โอ้โห นี่สูบลงไปเลยโอ้โห สีดำลงเร็วมากดูทุกคน ต้องเอาขวดมาเติมคืน บางคนอาจจะถามสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็รุ่นอื่นๆที่ไม่มีหน้าจอคล้ายๆกันนะครับ ก็เวลาเราจะถ่ายเอกสารใช่ไหม ตรงนี้เป็นสีดำนะ อันนี้เป็นถ่ายสี ให้ถ้าสมมติว่าเราต้องการจำนวน 5 แผ่น เรากดตรงนี้ 5 ครั้งนะครับ ต้องการ 2 แผ่นกด 2 ครั้งนะครับ 1 2 แล้วก็ปล่อย แล้วก็จะถ่ายเอกสารออกมาให้เรา 2 แผ่นนะ วิธีการถ่าย เห็นบางคนบ่นบอกว่าไม่มีหน้าจอเหมือน Canon นะครับ ของ Canon เนี่ยเราจะเอากี่แผ่นเราก็กดจำนวนบวกเข้าไปใช่ไหมครับ บวกแล้วมันขึ้นตัวเลขขึ้นมาเราก็กดปุ่มทำสำเนาใช่ไหม แต่อันนี้ไม่มีหน้าจอ ไม่มีหน้าจอโดยการกดจำนวนครั้งเอานะครับผม อันนี้ก็เป็นปุ่มยกเลิกนะครับ ปุ่มยกเลิก หรือว่าปุ่มรีซูมนะครับ เอาไว้ทำงานต่อเนื่องนะครับสำหรับปุ่มนี้นะ อย่างปริ้นไปแล้ว กระดาษไม่พอกระดาษหมด แล้วเราจะปริ้นต่อก็โดยเอากระดาษใส่นะครับปุ๊บแล้วก็มากดปุ่มนี้ 1 ครั้งเครื่องจะทำงานต่อทันทีนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มสำหรับเอาไว้ ล้างหัวพิมพ์นะครับ โดยการกดค้างไว้ 5 วินาที ถ้าสมมติว่า น้ำหมึก เราปริ้นไปแล้วเส้นมันอาจจะขาดหายนะครับ มันไม่ชัดอย่างนี้นะครับ หรือว่าน้ำหมึกหมดเลย แล้วเราไม่ได้ดูแล้วก็มาเติมน้ำหมึกใหม่ นะครับ แล้วมันไม่ออกอะไรอย่างนี้ครับ เบื้องต้นให้ทำการกดตรงนี้ปุ่ม stop ค้างไว้ 5 วินาทีก่อนนะครับ ให้มันชาร์จน้ำหมึกล้างหัวพิมพ์ดูนะครับ แต่ไม่ควรทำบ่อย เพราะว่า 1 ผ้าซับหมึกจะเต็มเร็ว ซับหมึกจะเต็มเร็ว แล้วก็เปลืองน้ำหมึกนะครับ ถ้ามันคลีนไม่เกิน 3 ครั้งเนี่ยไม่ออกแล้ว ก็ส่งศูนย์นะครับ ให้ช่างทำดีกว่านะครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้ไฟปุ่ม power ก็ หยุดนิ่งแล้วนะครับ ก็เป็นการสิ้นสุดการชาร์จน้ำหมึกเข้ากับเครื่องนะครับ หลังจากนั้นผมจะเอากระดาษ A4 มาวางที่เทรหลัง 1 แผ่นนะครับผม ตรงเทหลังเนี่ยแนะนำให้การปรับกระดาษเนี่ยเป็นแบบชิดนะครับ ชิดพอดีนะครับสำหรับกระดาษ A4 นะเนี่ย เลื่อนเข้าไปนะครับเป็นพอดี ตรงนี้มันปรับเลื่อนได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะมีผลกับเวลาเราปริ้นงานจริง อย่างเราปริ้นรูปภาพอะไรเงี้ย มันไม่ชิดขอบอะไรอย่างนี้นะครับ มันไปทางข้างใดข้างหนึ่งอย่างเงี้ย งานไม่ตรงกระดาษอย่างนี้นะครับ ทั้งที่เราจัดในเอกสารตรงแล้วก็ให้มาปรับตรงนี้ให้มันชิดแบบนี้พอดีนะครับ แล้วก็ระวังจะมีอะไรหล่นลงไปในนี้เป็นประจำเลยนะครับสำหรับ คนใช้เครื่องที่มีรุ่นเทหลังนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการปิดเครื่องนะครับผม กดปิดเครื่องนะครับ พอปิดเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยเครื่องดับสนิทนะ ให้เรากดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับ แล้วตามด้วยปุ่ม เปิดเครื่องนะ ตรงนี้ยังค้างไว้ไม่ได้ปล่อยมือนะ แล้วปล่อยพร้อมกัน โอเค โอเค กดปุ๊บ ปุ๊บ นะครับ สีเขียวติดแล้วปล่อยมือนะครับ แล้วเครื่องก็จะทำการปริ้นนะครับ เอกสารออกมา1ใบ ซึ่งเป็น Nice Check นะครับ ดูลายเส้นนะครับ รุ่นนี้แปลกจากพวก L220 L พวก L Series 3 นะ เขาจะดึงลงมาแล้วก็ดึงกลับไปก่อนนะครับ มาแล้ว ปื๊ด เดี๋ยวเรามาดูว่า ในหน้านี้เขาบอกอะไรเราบ้างนะครับผม อย่างแรกก็คือบอกแถบสีที่มีการพิมพ์ออกมาได้สมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ ตามตารางนี้ไม่มีจุดที่ขาดนะครับ ถ้ามันมีจุดที่ขาดเนี่ยนะครับ นี่ผมซูมให้ดู ถ้ามีจุดที่ขาดแสดงว่าหัวพิมพ์เราออกไม่ครบนะ อาจจะพิมพ์เป็นลายเส้นไม่ชัดอย่างนี้นะครับ ก็ให้เราทำการกดปุ่ม stop ตรงนี้ค้างไว้นะครับ นี่ค้างไว้ 5 วินาทีเพื่อชาร์จหมึกใหม่นะครับ ถ้าเปิดว่ามันไม่ออกมา แบบเหมือนของผมเนี่ยนะครับ อันนี้สีดำ BK อันนี้สีเหลือง สีแดง สีฟ้านะครับ ตรงนี้จะเป็นหมายเลข serial number เครื่องนะครับผม เป็นรุ่นของเฟิร์มแวร์ ตรงนี้ baud rate นะครับ เขาจะบอกรายละเอียดแล้วว่าเราใช้ไปแล้ว กี่แผ่นกี่แผ่นนะครับผมเนี่ยนะครับถ่ายเอกสารไปแล้วกี่แผ่นนะครับ baud rate ก็คือปริ้นไร้ขอบกระดาษนั่นเอง with border นะครับ กระดาษเปล่ากี่แผ่นนะครับจำนวน ถ่ายเอกสารสีขาวดำทั้งหมดกี่แผ่นนะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยอันนี้เป็นจำนวนใช้ทั้งหมดนะครับ ว่าเราใช้เป็นไปกี่แผ่นแล้ว แล้วก็ first time printing print ครั้งแรกวันที่เดือนปีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ เราจะโกหก ช่างหรือโกหกคนอื่นไม่ได้นะครับ โกหกบริษัทไม่ได้นะครับ ว่าเรายังไม่ได้ใช้เครื่องอะไรเลยนะครับ เรามันจะขึ้นมาตอนนี้แล้วมันจะขึ้นมาบอกครบเลยว่าเราปริ้นไปแล้วกี่แผ่นนะครับปริ้นสีไปกี่แผ่นปริ้นขาวดำไปกี่แผ่นนะทุกคน ก็โอเคครับผมก็เป็น วิธีการ setup เบื้องต้นเล็กๆน้อยๆหลังจากนั้นเราก็ไปติดตั้ง driver ใช้งานปกตินะครับทุกคน โอเคถ้าสมมติว่าเรา มีปัญหาอะไรที่อยากจะคอมเมนต์อยากจะสอบถามใน คลิปนี้ก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ